สวัสดีครับ พบกับ TheToonGossip อี พี ที่ สิบเอ็ด นะวันนี้จะมาพูดถึง CEO คนใหม่ของสโมสรกันสักหน่อยนะฮะนั่นก็คือ ดาร์เรน เอิร์ลส์ นั่นเองนะครับพอไปไล่ดูประวัติย้อนหลังของ ดาร์เรน เอิร์ลส์ ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับเขาเคยเป็นนักเตะระดับหัวกะทิที่มหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกานะครับแม้ว่าจะเป็นคนอังกฤษก็ตาม หลังจากเลิกเล่นฟุตบอลไปเนี่ยเขาก็เริ่มต้นงานด้วยการทำงานฝ่ายกฎหมายให้กับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะฮะซึ่งที่นี่เองเนี่ยเขาได้ร่วมงานกับแดนแอชเวิร์ธนะฮะ Director of Football คนปัจจุบันของสโมสรเรานั่นเองนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยสี่ปีนะครับเขาอยู่กับเวสต์บรอมวิชไปในช่วงปี สองพันหก ถึง สองพันสิบ ก็ไปอยู่กับท็อตแนมฮอสเปอร์นะฮะตอนแรกก็คือรับหน้าที่เป็นเลขาของสโมสรก่อนหลังจากจบฤดูกาล สองพันเก้า สองพันสิบ เขาก็ได้ขยับขึ้นไปเป็น Director of Football ของสเปอร์เรียกได้ว่าเป็นหมายเลขสองของสเปอร์ในเวลานั้นเลยนะครับเป็นรองแค่ดานิเอล เลวีประธานจอมเขี้ยวของสเปอร์เท่านั้นเองนะครับเขาอยู่เบื้องหลังสำคัญกับดีลของราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์ต มาริซิโอ โปเชตติโนรวมไปถึงการปล่อยแกเรตเบลให้กับเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติโลกนะฮะหลังจากอยู่สเปอร์สี่ปีเขาก็ย้ายไปเป็นประธานสโมสรให้กับแอตแลนตายูไนเต็ดนะครับซึ่งก็ถือว่าในช่วงที่เขาเป็นประธานสโมสรหรือว่าบริหารแอตแลนตายูไนเต็ดเนี่ยก็นับว่าประสบความสำเร็จมากมายนะครับคว้าแชมป์เมเจอร์ลีกรวมไปถึงหลายๆรายการที่แอตแลนตาลงแข่งขันได้มากมายเลยทีเดียวนะครับและในหนึ่งผลงานสำคัญของเขาก็คือการปล่อยมิเกล อามิรอนให้กับนิวคาสเซิลซึ่งเป็นค่าตัวสถิติของเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์เลยนะครับเรียกว่าไม่ธรรมดาแน่นอนนะสำหรับคนนี้แน่นอนว่าการเข้ามาของดาร์เรน เอิร์ลส์เนี่ยเขาจะเข้ามาคอยช่วยประสานงานกับบอร์ดบริหารทั้งสามกลุ่มทุนนะครับคือก่อนหน้านี้โครงสร้างบริหารเดิมเนี่ยก็จะมีลีชาลีนะครับที่รับหน้าที่เป็น Managing Director ก็จะคล้ายคลึงกับ CEO ในปัจจุบันเพียงแต่ว่าโครงสร้างในเชิงบริหารในอดีตมันก็ยังไม่ได้ชัดเจนอะไรมากนักหลังจากที่มีการ Take Over เข้ามาเนี่ย Amanda Staveley ก็เรียกว่ายกเครื่องฝ่ายบริหารใหม่ทั้งหมดนะครับยาเซอารุมายานเนี่ยขึ้นเป็นประธานสโมสรในฐานะผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดนั่นก็คือกลุ่มทุน พี ไอ เอฟ นั่นเองแต่ว่าตัวของยาเซเองเนี่ยเขาก็มีภาระหน้าที่ของตัวเองอยู่พอสมควรนะฉะนั้นเขาก็เลยแต่งตั้งมาเจตอัลซารูเนี่ยเข้ามาเป็นบอร์ดบริหารของนิวคาสเซิลอีกหนึ่งคนซึ่งเขาก็จะคอยช่วยประสานงานกันระหว่างตัวสโมสรแล้วก็ พี ไอ เอฟ นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีเจมี่รูเบนที่เป็นตัวแทนของบริษัท อาร์ บี Sport and Media แล้วก็ Amanda Staveley ซึ่งก็เป็นตัวแทนของบริษัท พี ซี พี Capital Partners นะฮะทีนี้มันก็จะมีบอร์ดบริหารครบทั้งสามกลุ่มทุนหลักและเพียงแต่ว่าสามคนนี้เขาไม่ได้มีความรู้ในเชิงฟุตบอลมากนักเขาก็ต้องพยายามหาคนที่มีความรู้ในเชิงบริหารและมีความรู้ในศาสตร์ฟุตบอลด้วยเช่นเดียวกันซึ่งดาร์เรน เอิร์ลส์คือคำตอบของอแมนด้านะครับก็ตัดสินใจดึงเข้ามา ร่วมงานกับนิวคาสเซิลในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ ซึ่งดาร์เรน เอิร์ลส์เนี่ยจะเข้ามาทำหน้าที่ให้กับนิวคาสเซิลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมเป็นต้นไป ก็ต้องรอดูกันไปว่าโครงสร้างบริหารทีมชุดใหม่เนี่ยจะช่วยนำพาให้นิวคาสเซิลนั้นไปได้ไกลมากน้อยขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันนะฮะใน TheToonGossip อี พี ที่ สิบเอ็ด นะฮะคิดเห็นอย่างไรก็สามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ของทาง วีณเดอะทูน นะฮะยังไงก็ฝากติดตามทั้งสองช่องทางด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้ก็เท่านี้นะครับสำหรับ TheToonGossip เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ